คุยกันทักทายผมไม่ได้ทักทายตั้งแต่ต้นเลยนะครับพอเปิดผมเปิดไลฟ์มาผมเปิดไลฟ์มาแล้วผมก็ผัดยาวเลยนะคนที่เข้ามาแรกๆนี่สวัสดีปุ้ยนะครับปุ้ย เอ เอฟ พี นะครับใช้ใช้ตัว เอ เอฟ พี เข้ามานะครับขอบคุณปุ้ยมากๆนะครับ พิมพ์ภาษาอะไรมาภาษาต่างด้าวนะภาษาต่างด้าวไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร พี่ตาพรุ่งนี้มาจีบนะครับ สบายดีสบายดีสวัสดีนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ ใช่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  เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะ ผมเป็นผู้ชายรู้ได้ไงเอาเก่งมากเลยอ่ะ เก่งเก่งนะผมเป็นผู้ชายใช่ใช่ต้องมีต้องมีนะครับต้องมีขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับที่มีตานะครับขอบคุณมากๆเลยที่มีตานะครับ สำหรับคอมเมนต์ที่ถูกซ่อนนะครับขอบคุณมากๆนะครับมีตานะครับมีตาขอบคุณมากๆเลยนะครับ หลับหูหลับตาทำอาหารอย่างเดียวใช่พี่ผมรีบผมต้องรีบครับพี่เกียรติศักดิ์สวัสดีนะครับเป้ขอบคุณมากๆครับทุจ้านะครับพี่ เฮงไม่จีบ หมอเทพสวัสดีนะครับพี่เทพนะครับ ลุงเกียรติสนุกมากเพื่อนเยอะนะครับเชฟขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆก็ต้องต้องต้องขอบคุณทุกๆคนนะครับที่เอ่อทำให้มีกำลังใจเนาะจริงๆนะพอมองแล้วมันก็มีกำลังใจที่จะทำนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณอีกครั้งนะครับ สวัสดีครับพี่ปรารถนาหลินจากพี่เป็นหนึ่งนะครับแล้วก็มันเป็น จะไหนใช่ไหมไม่รู้อ่านอ่านไม่ออกรูปหล่อพี่ พี่เปนะครับพี่ประนอมขอบคุณมากๆค่ะนะครับขอบคุณมากเอาปุ้ยยังอยู่นะครับขอบคุณมากๆปุ้ยนะครับ สหายฝั่งทนจากพี่เป็นหนึ่งนะครับแล้วก็สู้ๆครับจากพี่เทพนะครับ ข้อความไหนอ่านไม่ทันต้องขออภัยนะครับขออภัยทุกๆคนนะครับ สวัสดีน้องเปนะครับจากช่างพ่อน้องบอลนะครับ สวัสดีนะครับ อีกสองนาที <laughs> ทักทายนะขอบคุณมากๆนะขอบคุณ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์นะขอบคุณสำหรับการมาให้กำลังใจนะขอบคุณสำหรับ ความรู้สึกดีๆนะครับที่ให้นะครับขอบคุณจริงๆนะครับ สวัสดีครับน้องปุ้ยนะครับสวัสดีจากพี่เป็นหนึ่งนะครับจากพ่อน้องบอลนะครับสวัสดีรอบห้องนะครับจากปุ้ยนะครับส่งลูกโลกมานะขอบคุณมากๆนะครับขอโทษทีนะครับ สวัสดีพี่เทพนะครับจากน้องเพน้องเปนะครับแล้วก็ปุ้ยทางนี้ไข้ขึ้น ชมชมอ้าวจริงเหรอหายไวๆนะปุ้ยหายไวๆนะครับนั่นแหละพูดพูดพูดไอ้นี่เยอะ <laughs> พูดไอ้นี่เยอะเครียดอะเราอะ <laughs> ไข้ขึ้นไข้จับ สวัสดีเฮงเหนือนะครับจากพ่อน้องบอลนะครับ หายไวๆนะครับขอบคุณค่านะครับ แล้วก็ครับผมครับผมนะครับ ตาน้องปุ้ยนะครับสวัสดีนะครับ พ่อน้องบอลสวัสดีน้องปุ้ยนะครับ หัวใจกอดกอดนะครับขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆนะครับ ปุ้ยเม้นมา อ๋ออ๋อโอเคโอเค เข้าใจเข้าใจตาโอเคครับเข้าใจเข้าใจเข้าใจนะครับมัดรวมนะครับพี่ๆครับขอบคุณมากๆครับ เหรียญทองขอบคุณมากๆนะครับหัวใจกอดกอดกอดเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมครับพี่เทพนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆคนนะครับขอบคุณมากๆเลย อ่า พี่ตัดหนวดไม่เท่ากันจริงเหรอไม่เท่าให้ร้านตัดให้ไม่เท่าได้ไง ร้านก็ตัดให้ใช้แบตเตอรี่เลยนะ แบตเตอรี่ตัดเลยนะไม่เท่าเหรอ แหมจะเอาจะเอาจะเอาลายกระเบื้องพี่คืนแหม ไม่ธรรมดาแล้วเรา แหมจะเอาคืนจะเอาคืน จะเอาจะเอาสักยันต์ลายกระเบื้องคืนใช่ไหม แหม พี่เป็นหนึ่งสวัสดีนะครับจากเปนะครับแล้วก็ไปส่งไปส่งอะไรนะครับกลจหลังบ้านพี่ๆนะ เดี๋ยวขึ้นบ้านละจ้าโอเคครับกำลังใจนะไปส่งกำลังใจนะพุ่นบอกคุยบอกนะครับสวัสดีรูปหล่อนะเปโอเคนะครับทุกคนครบแล้วครับห้านาทีอย่างที่ผมพูดไว้นะครับไป <laughs> ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆคนนะครับขอบคุณ ที่มาแล้วไม่ได้ลงด้วยนะครับขอบคุณทั้ง ทั้งหมดนะครับที่มามาแล้วก็ผ่านไปแล้วก็ยังอยู่นะครับขอบแล้วก็ขอบคุณ ร้อยห้าไลค์ด้วยนะครับขอบคุณทุกๆคนนะครับที่เป็นกำลังใจนะครับโอเคนะครับ เหมือนเดิมครับผิดพลาดประการใดขออภัยครับ สวัสดีครับขอบคุณมากๆครับ บ๊ายบายครับขอบคุณขอบคุณตาลมากๆขอบคุณตาลขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับขอบคุณพี่เป็นหนึ่งนะครับมาตั้งแต่นั้นแล้วก็ขอบคุณปุ้ยนะครับขอบคุณตาด้วยนะพี่กุลด้วยทุกทุกคนด้วยมาช้าเลยไม่เป็นไรสุพรรณไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับโอเคครับบ๊ายบายรอบหน้ายังมีรอบหน้ายังมีนะครับอุดมเพิ่งจะมาไปแล้วใช่ใช่ใช่นานแล้วครับโอเคนะครับ ไปแล้วครับบ๊ายบายขอบคุณ